โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน พริมนะคะ เป็นผู้สอนของ สถาบันภาษา 2N นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกเข้าเรียนบทเรียนที่โรงเรียนสอนภาษา 2N นะคะ ในแบบออนไลน์นะคะ เริ่มต้นเลยเราเริ่มพิมพ์เอาเป็น www นะคะ 2ncenter.com นะคะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะต้องสมัครสมาชิก เพราะอะไร เพราะว่าลองเข้าดูคอร์สนะคะ ตอนนี้เรามีคอร์สหลายอย่าง ทั้ง KEP เอย ทั้ง CU TEP เอย A Level เอยนะคะ สมมุติคลิกเข้าคอร์ส KEP นะคะ ตรงนี้ มี 1 บทเรียนนะคะ KEP 100 ข้อชุดที่ 1 นะคะ สมมุติเราเลือกเข้าเรียนนะคะ ตรงนี้จะบอกว่าไม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นนักเรียน ทำยังไงเราถึงจะเป็นนักเรียนได้ กด subscribe now ตรงนี้ หรือจะเป็นสีชมพูทางมุมขวาบนก็ได้นะคะ คลิก แล้วก็สามารถพิมพ์ชื่อเข้าไปได้เลย สมมติว่าชื่อพริมนะคะ แล้วก็พิมพ์อีเมลนะคะ เดี๋ยวขอพิมพ์อีเมลแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้ข้างล่างจะเป็นราคานะคะในการเรียนนะคะ ข้างล่างเนี้ยไม่ต้องตกใจถ้าเห็นราคามันสูงเป็น 8,500 นะคะ อันนี้เป็นราคาแบบรายปีนะคะ ถ้าอยากจะเรียนแบบรายเดือนกด monthly ตรงนี้ จะเหลือแค่ 799 บาทต่อเดือนนะคะ เข้าเรียนได้ทุกคอร์สนะคะ กี่รอบก็ได้ จ่ายค่าสมาชิกเป็นรายเดือนและได้รับชีตเอกสารประกอบการเรียนฟรีนะคะ กด continue เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะได้เข้าถึงหน้าอันนี้นะคะ จะเป็นการกรอกเลขบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือบัตร True Money ก็ได้นะคะ หรือสามารถที่จะจ่ายผ่านทาง Google Pay ตรงนี้ก็ได้นะคะ สามารถที่จะคลิกจ่ายตามวิธีการที่ตัวเองถนัดได้ ถ้าเกิดใครมีปัญหาไม่มีบัตรเครดิต บัตรเดบิต ไม่มี Google Pay ไม่มีTrue Money นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ติดต่อกับทางเรานะคะ เพื่อที่จะชำระผ่านการโอน QR code ได้เลยนะคะ หลังจากที่สมัครสมาชิกเรียบร้อยมาดูวิธีการล็อกอินหรือ Sign in กันนะคะ สามารถที่จะคลิกที่ Sign in ข้างบนตรงนี้ได้ แล้วก็กรอกอีเมลเข้าไปค่ะ จากนั้นคลิก Continue นะคะคลิก Continue ปุ๊บเขาจะบอกว่าให้เช็คเมลนะคะ จะมีลิงก์ส่งไปที่เมล เราก็ไปที่อีเมลของเรานะคะ จะเห็นได้ว่ามีลิงก์เข้ามานะคะจาก 2N Language Center นะคะ คลิกที่ลิงก์เลยนะคะ สีชมพูตรงนี้ จะเป็นการล็อกอินผ่านอีเมลเสร็จเรียบร้อย ลองดูซิว่าเข้าไปในคอร์ส KEP ได้ไหมนะคะ ลองเข้าไปในคอร์ส KEP นะคะ เข้าไปเข้าเรียนตรงนี้ นี่นะคะ ดาวน์โหลดเอกสารประกอบบทเรียนได้นะคะ มีคอร์สนะคะ วิดีโอ ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่สามารถที่จะจ่ายผ่านทางบัตรเครดิต บัตรเดบิตได้นะคะ สามารถทักมาที่ line @2ncenter นะคะ line @2ncenter ที่ขึ้นหน้าจออยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะสแกน QR code ก็ได้นะคะ แล้วทางเรานะคะจะสามารถส่งลิงก์ให้คุณนะคะชำระผ่านทาง QR code ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ